พ่อฝากมาบอก จากนั้นสามเดือนผมไปสวนแสงธรรมกับแม่และน้าเช่นเคย ผมนั่งสมาธิคิดถึงพ่อ น้ำตาของผมไหลออกมาเพราะความคิดถึง พ่อหายไปนานแล้วแม้ว่าผมสัญญาแล้วก็ยังอดคิดถึงพ่อไม่ได้ผมตัดพ่อยังไม่ขาดเสียทีเดียวเป็นลุงก็คงเหมือนผมใช่ไหมครับ เมื่อผมถอนออกจากสมาธิมาแล้วยังนั่งอยู่ที่เดิมมีป้านักภาวนาคนหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อ นั่งภาวนาอยู่ไม่ไกลกันนักได้มาหาผมและบอกผมว่า นุ่นไม่ต้องร้องไห้นะ พ่อเขามาบอกว่าเขาสบายดีไม่ต้องห่วงอย่าร้องไห้ ผมตกใจหมดเลย ผมก็นั่งส่วนของผม ป้านักภาวนาก็นั่งอยู่ห่างไกลกัน ไม่มีทางรู้หรอกว่าผมร้องไห้เรื่องอะไร ผมถามป้าไปว่า ป้ารู้ได้ยังไงครับว่าผมร้องไห้คิดถึงพ่อ ป้าตอบว่า ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ขณะที่ป้านั่งภาวนาอยู่ป้าก็เห็นเขาลอยมาหา ป้าถามเขาไปว่า คุณมาได้ยังไง หลวงตากำลังเทศอยู่ เขาบอกว่าขออนุญาตหลวงตาแล้วหลวงตาอนุญาตจึงได้เข้ามา ฝากบอกนุ่นด้วยว่าพ่อสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง ป้าเลยมาบอกนุ่น คุณลุงครับสิ่งเหล่านี้เป็นปาฏิหาริย์สำหรับนุ่น พ่อมาบอกผมได้ยังไง ป้านักภาวนาคนนั้นรู้ได้ยังไงว่าผมกำลังคิดอะไร หลวงตากำลังเทศอยู่หูผมก็ฟังแต่ผมนั่งคิดถึงพ่อในสมาธิ แปลกจริงๆครับ หากไม่เกิดขึ้นกับผมแล้วผมก็ยากที่จะเชื่อ หากเป็นคนอื่นมาเล่าให้ผมฟังเมื่อก่อนผมคงไม่มีทางเชื่อแต่ผมพบมากับตัวผมเองยืนยันได้ ผมเชื่อครับ ความที่ผมคิดถึงพ่ออยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะไม่ได้พบกับพ่อผ่านน้าหน่อยมานานแล้วก็ตาม ผมยังคิดถึงพ่ออยู่เสมอ อาจจะเป็นอย่างที่หลวงตาบอกก็เป็นได้ว่ามันผูกพันกันมานานผูกเรียงกันเป็นขนมชั้น วันหนึ่งผมกำลังดูซีดีเรื่องหลวงตาช่วยชาติอยู่กับน้าหน่อยในห้อง จู่ๆลมจากไหนไม่รู้พัดเอาซีดีของหลวงปู่เจี๊ยะหล่นลงมาจากหลังตู้ที่วางไว้อย่างดี ซึ่งไม่มีทางหล่นลงมาได้โดยลมเว้นแต่มีคนหยิบโยนลงมา แผ่นซีดีนั้นตกลงตรงหน้าน้าหน่อยและผม ผมกำลังคิดถึงพ่ออยู่ด้วยตกใจหมดเลยต่างคนต่างไม่กล้าหยิบซีดีแผ่นนั้น หล่นมาตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น จนแม่ที่อยู่ในครัวทำกับข้าวเสร็จแล้วเดินออกมาหยิบขึ้นมาและเปิดให้นุ่นกับน้าหน่อยดู เป็นเรื่องของหลวงปู่เจี๊ยะที่ไม่สบายนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล หลวงตาไปเยี่ยมหลวงปู่เห็นท่านกำลังคุยกันไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไร เห็นแต่เพียงหลวงปู่มีสายยางให้อาหารเช่นเดียวกับพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันทุกประการ น้าหน่อยสะกิดผมบอกว่า เหมือนพ่อเราเลยนอนอยู่บนเตียงมีหลอดยางใส่อาหารเต็มไปหมด หลวงปู่ยังหนีไม่พ้นนับประสาอะไรกับพ่อเรา นี่เขาคงให้เราดูเพื่อเตือนสติพ่อเป็นแค่คนธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่แผ่นซีดีของหลวงปู่เจี๊ยะหล่นมาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ หากเป็นไปด้วยปาฏิหาริย์ให้ผมต้องได้คิด ผมทำใจได้แล้วทุกคนมีเมตตากับผมมากให้ผมได้คิดทำให้ผมเห็นสัจธรรมของชีวิตไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ผมดีใจที่ผมมีโอกาสรับใช้หลวงตาท่านสอนให้ผมได้เห็นสิ่งต่างๆโดยบารมีของท่าน ผมเคารพและรักหลวงตาที่สุดในชีวิต วันเกิดของผมคือวันที่สิบหกพฤษภาคม พ่อจะมาอวยพรให้ผมในวันคล้ายวันเกิดของผมตลอดมาทุกปี แต่ปีนี้เป็นปีที่ผมขาดพ่อไปเพราะพ่อไปอยู่ภพภูมิที่ดีกว่าผมจึงได้ทำบุญให้กับตัวเอง วันนั้นเป็นวันที่สำคัญใกล้เคียงกับวันหลวงตาคือวันที่สิบห้าพฤษภาคม เป็นวันที่หลวงตาประหารกิเลสได้ผมจึงทำบุญถวายให้หลวงตาและทำให้ตัวเองด้วย คืนนั้นผมเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอย่างเต็มที่ทำจนเจ็บปวดไปหมดแล้วจึงขอนอน ผมอยากให้พ่อมาอวยพรให้ผมเหมือนทุกปีแต่ไม่มีพ่อมา แต่ผมฝันดีที่สุดเลยครับคุณลุง ผมฝันว่าหลวงตามาอวยพรให้ผมในวันเกิดแทนพ่อ ท่านบอกว่า เอา้ารับพรนะ แล้วท่านก็ให้พร และผมรับพรจากท่านเต็มๆผมขอกับท่านขอให้ผมได้เรียนให้จบผมก็ได้ตามที่ผมขอทุกประการ ยังมีคนอีกหลายๆคนที่ไม่เข้าใจและไม่เชื่อในบุญบารมีของหลวงตาคิดว่าเป็นพระป่าแก่ๆองค์หนึ่งที่เอาแต่ดุพูดจาไม่เพราะฉันมาก ผมได้แต่ภาวนาให้คนเหล่านั้นเลิกคิด บางคนไม่เชื่อแต่ผมก็ไม่ใส่ใจเพราะเพียรพยายามพูดกี่ครั้งแล้วก็ยังไม่เข้าใจ คิดว่าเป็นกรรมของสัตว์โลกอย่างที่หลวงตาว่า คำท้าก่อนหลวงตามา มีอยู่วันหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าวันไหน หลวงตาจะไปเทศที่ทุ่งศรีเมืองวันนั้นฝนตกทั้งวันตกปรอยๆตลอดเวลาไม่มีทีท่าจะหยุดตก ขณะนั้นผมกับป้าป้อมไปด้วยกันช่วยกันยกของจัดของจนเสร็จ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาพูดกับผมว่า ฝนตกอย่างเนี้ยหลวงตาไม่มาหรอก มาก็ทำอะไรไม่ได้เทศก็คงไม่ได้เทศ จะเทศได้ยังไง ผมฟังแล้วไม่สบายใจจึงบอกเขาไปว่า ไม่เป็นไรผมจะทำต่อไป แต่ผมขอคุณอาไว้อย่างหนึ่งได้ไหม ถ้าก่อนหลวงตาจะมาห้านาทีฝนเกิดหยุดตก ผมจะขอให้คุณอาทำบุญกับหลวงตา ทำเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธาถ้าฝนหยุดตกก่อนหลวงตามาห้านาที ผมกล้าท้ากับเขาผมไม่ได้พูดเล่นกับเขา ผมท้าเขาเลยครับท้าอย่างที่แม่เคยท้าผมตอนต้นๆ ปรากฏว่าคุณอาตอบตกลงหากฝนหยุดตกก่อนที่หลวงตาจะมาห้านาทีเขาจะมาเอาต้นพระป่าจากผมเลยครับ หลังจากที่ตอบปากต่อคำกับเขาแล้วผมก็ทำงานของผมไปลืมเรื่องที่ตกลงกับเขาไปเลยเพราะมุ่งอยู่กับงานของป้าป้อม ปรากฏว่าฝนหยุดตกจริงๆห้านาทีก่อนหลวงตาจะมาเป็นการเปิดทางให้กับหลวงตาที่จะมาเทศจริงๆผมไม่ได้ใส่ใจกับการท้าทายของผมกับคุณอาคนนั้นเลยจนกระทั่งเขาเดินมาหาหยุดตรงที่ผมกับป้าป้อมซึ่งกำลังสารวนกันอยู่ เขาจ้องหน้าผม ผมมองหน้าเขา ผมได้แต่ยิ้มเขาถามผมว่า ต้นพระป่าต้นละเท่าไหร่ ผมบอกไปว่า แล้วแต่ศรัทธาครับ เขาเอาไปหนึ่งต้นบอกว่าจะไปรวบรวมกับเพื่อนๆของเขาก่อน อัศจรรย์ไหมครับคุณลุง ผมเชื่อมั่นในองค์หลวงตาและปรากฏเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ เขาคงแปลกใจเช่นเดียวกับผมเมื่อก่อนแน่ๆเลย พ่อได้กินอาหารของอาจารย์นิด อาจารย์นิดเป็นผู้ดูแลอาหารให้กับหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาดเป็นคนเดียวกับพี่นิดของคุณลุงที่แนะนำวัดป่าบ้านตาดให้กับคุณลุงแน่นอนเลยครับ อาจารย์นิดมีหน้าที่ทำอาหารถวายหลวงตา แม่จึงได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์นิดฝากเงินให้ทำอาหารถวายหลวงตาและพระที่วัดได้ฉันทุกวัน พ่อได้ส่วนบุญกุศลที่แม่ทำด้วยพ่อมาบอกผมว่า พ่อได้กินอาหารของหลวงตาคำเดียวอิ่มไปทั้งวันเลยครับ พ่อไม่รู้ว่าอาจารย์นิดชื่ออะไร ผมไปเล่าให้แม่ฟังพ่อบอกให้ไปขอบคุณอาจารย์นิดที่ทำอาหารด้วย บอกเขาด้วยว่า อาหารอร่อยอร่อย แม่ไปเล่าให้อาจารย์นิดฟังอาจารย์ฝากบอกพ่อว่าเพิ่งมีครั้งนี้แหละที่มีผู้ได้รับบุญมาชม อาจารย์นิดอยากให้คนมาส่งข่าวในงานที่อาจารย์นิดทำถวายหลวงตามานานแล้ว เพิ่งจะได้ยินครั้งนี้นี่เอง อาจารย์นิดดีใจมากอาจารย์นิดเป็นนักภาวนาที่ดีมากๆคนหนึ่งและได้ปรนนิบัติดูแลหลวงตามาหลายสิบปีแล้ว คุณหลวงคงรู้จักดีใช่ไหมครับ เรื่องของผมที่เล่าให้ลุงฟังมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้ประสบกับตัวผมเองแม่และน้าหน่อย ผมมีความสุขที่สุดที่ได้มีโอกาสถวายงานหลวงตา ทำให้ผมมุ่งมั่นอยู่ในกรอบของศีลธรรม สิ่งที่ผมเล่าให้ลุงฟังทั้งหมดนี้บางคนอาจไม่เชื่อ ผมขอกราบเรียนคุณลุงว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง จะให้ผมพูดอีกกี่ร้อยหนผมก็ยังพูดเหมือนเดิม ผมดีใจที่มีโอกาสเล่าให้คุณลุงและคนอื่นๆรู้ผมจะเก็บความทรงจำความรักที่พ่อมีต่อผมและผมมีต่อพ่อไปตราบนานเท่านานแม้ว่าพ่อไปสู่ภพอื่นแล้วก็ตาม ผมยังเป็นลูกของพ่อตลอดกาลและผมขออยู่กับหลวงตาทุกๆชาติ หากผมมีเรื่องที่ได้คุยกับพ่อผมอีกผมจะรีบมาเล่าให้ลุงฟังอีกครับ ลงชื่อ นุ่นเอง บทความโดยคุณนุ่นเสียงอ่านโดยโจโฉ ต้องขอย้ำอีกสักครั้งนะครับสำหรับบทความนี้เจ้าของบทความเป็นสุภาพสตรีนะครับชื่อคุณนุ่นในบทความนี้จะใช้สรรพนามคำว่าหนูตลอดนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าค่ะแต่เพื่อความเหมาะสมในการอ่านและการถ่ายทอดบทความนะครับ ผมโจโฉเลยขออนุญาตเปลี่ยนสรรพนามและคำลงท้ายจากหนูเป็นผมและคะเป็นครับ ต้องกราบขออภัยเจ้าของบทความมาณที่นี้ด้วยนะครับ